หนูหนูดูให้ดีของเหล่านี้อันตราย มีดตะปู เข็ม กรรไกร และอีกมากมายอันตรายจริงเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็พบกับคุณครูหวานเหมือนเดิมเลยนะคะ เอ๊ะสัปดาห์นี้ค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยเรื่องอะไรคะ หนูน้อยรักความปลอดภัยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และวันนี้ค่ะคุณหวานก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยจากของมีคมนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักของมีคมกันบ้างไหมคะ ของมีคมนะคะก็คือมีลักษณะแหลมคมนะคะ หากเด็กๆนะคะ ใช้ไม่ระมัดระวังตนเองนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะคุณครูหวานก็มีนิทานค่ะ ซึ่งนิทานมีชื่อเรื่องว่าปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
เรียนรู้ความปลอดภัยจากของมีคม เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราควรที่จะอยู่ห่างจากของมีคม ก็เพราะว่าของมีคมนะคะ เป็นสิ่งที่มีลักษณะแหลมคม และอาจทำให้เด็กๆได้รับอันตราย หรือทำให้บาดเจ็บได้นะคะ และวันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักของมีคมภายในบ้านของเรากันนะคะ เพื่อที่เด็กๆนะคะ จะได้อยู่ห่างจากของมีคมเหล่านี้ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของมีคมชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือกรรไกรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดผม กรรไกรตัดสิ่งของ และกรรไกรตัดหญ้านะคะ กรรไกรเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนจัดเป็นสิ่งของมีคมนะคะ ของมีคมชิ้นต่อไปนะคะก็คือมีดค่ะ เด็กๆน่าจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้มีดสำหรับทำอาหารในครัวใช่ไหมคะ สิ่งนี้เนี่ยต้องระมัดระวังและเก็บให้ดีเลยนะคะเด็กๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคัตเตอร์ค่ะ ใช้สำหรับกรีดกระดาษนะคะ เข็มค่ะสำหรับเย็บผ้า หรือเข็มกลัดนะคะ หวีที่เด็กๆใช้สำหรับหวีผมนะคะ แต่มีปลายด้ามแหลมค่ะ ปากกาหรือดินสอนะคะ ที่เด็กๆใช้เขียนหนังสือที่มีลักษณะแหลมคมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับซ่อมแซมบ้านต่างๆค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เด็กๆส่วนมากนะคะ ได้รับอันตรายมากที่สุดก็คือ ไม้แหลมค่ะ จากการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น หรือไม้เสียบอาหารนะคะ ในทุกๆวันค่ะ หรืออาจจะเป็นนะคะ ไม้จิ้มฟันค่ะ ที่วางไว้บนโต๊ะอาหารด้วยนะคะ สิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ได้กล่าวมา ล้วนทำให้เด็กๆได้รับอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ใช้มือไปสัมผัสสิ่งของหรืออุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดบาดแผลและมีเลือดออกด้วยนะคะ วิธีที่จะทำให้เด็กๆนะคะ ไม่ได้รับอันตรายจากสิ่งของและอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็คือ ควรเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บใส่ในลิ้นชักนะคะ หรือเก็บไว้ในกล่องให้เป็นระเบียบนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เด็กๆก็ห้ามนำสิ่งของและอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ หยิบมาเล่นคนเดียวตามลำพังโดยเด็ดขาดนะคะ หากบ้านของเด็กๆนะคะ เก็บของเหล่านี้เนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เตือนคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะ ให้เก็บสิ่งของเหล่านี้เนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆทุกคนก็จะปลอดภัยจากของมีคมกันนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับความปลอดภัยจากของมีคมกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ นะคะ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เก็บของมีคมนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตนเองนะคะ ไม่ให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของหวังก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ